เราเอาแต่เพียงว่าเราจะมองดูเพื่อหาทฤษฎี ว่าจะบัญญัติมันอย่างไร นี้เรียกว่าโดยพฤตินัยโดยนิตินัย แต่ถ้าเรามองดูกันในแง่ที่ว่าเราจะปฏิบัติต่อมันอย่างไรและปฏิบัติกันจริงๆด้วยแล้ว เราจะเรียกว่าเรามองดูมันโดยพฤตินัย ชีวิตโดยนิตินัย ก็เป็นเพียงสิ่งที่ประกอบอยู่ด้วยอัตวาทุปาทาน ว่าตัวกูว่าของกู ร่างกายจิตใจที่ประกอบอยู่ด้วยความรู้สึก ว่าเป็นตัวกูเป็นของกูอย่างนั้นอย่างนี้ นี่เป็นชีวิตโดยนิตินัย มันจะต้องเป็นอย่างนั้นเองตามธรรมชาติ หมายความว่าถ้ามันยังมีความรู้สึกว่าเป็นตัวกูเป็นของกูอยู่ ก็ยกให้มันว่ามีชีวิตอยู่ เพราะมันรู้จักคิดรู้จักนึกว่ามีตัวกูมีของกู นั่นจิต ที่มีความรู้สึก เป็นตัวกูของกู เรียกว่าเป็นชีวิต ในทางฝ่ายจิตใจหรือฝ่าย วิญญาณ ถ้ามองดู โดยนิตินัย เราจะพบว่าการดิ้นรนไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา นั่นแหละคือตัวชีวิต ตัวชีวิต ไม่ได้เป็นเพียงนามธรรมอะไรหรือเป็นเพียงชื่อล้วนๆเสียแล้ว แต่เป็นการเคลื่อนไหวดิ้นรนอยู่เร่าๆไม่มีหยุดไปตามอำนาจของสิ่งที่เรียกว่า ตัณหา หรืออุปาทานก็แล้วแต่จะเรียก ชีวิตอย่างนี้หมายถึง ตัวการดิ้นรน คือตัวการดิ้นรนนั่นแหละคือตัวชีวิต ที่มองกันในแง่นี้ ถ้าเราเข้าใจว่า ชีวิตคือความรู้สึกเป็นตัวกูของกูก็ตาม คือชีวิตคือตัวการดิ้นรน กระวนกระวายอยู่ตลอดเวลานี่ก็ตาม เราก็เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนี่สูง ขึ้นมาในระดับหนึ่ง กว่าความรู้สึก ของคนธรรมดาสามัญ ดังนั้นเราก็พบปัญหาของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั้นแปลกออกไป สูงขึ้นไปหรือลึกซึ้งยิ่งขึ้นไป จนอาจจะแก้ปัญหาของชีวิต ให้ถูกตรง ให้สำเร็จได้ มากขึ้น กว่าที่จะรู้แต่เพียงว่ามันเป็นเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติ อย่างของคนธรรมดาสามัญดังที่กล่าวแล้ว หรือมากกว่าการที่จะรู้แต่เพียงว่าชีวิตนี้ คือความสดชื่นของเซลล์ที่ยังมีอยู่ อย่างนี้เป็นต้น เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ง่ายเกินไป เพียงแต่เอาอาหารหล่อเลี้ยงไว้มันก็หมดปัญหา แต่เดี๋ยวนี้ชีวิตมีความหมายลึกไปกว่า ที่จะหมดปัญหาเพียงการหล่อเลี้ยงด้วยอาหาร เราจึงมีการมอง ให้ลึก และพบว่า ปัญหาสำคัญ มันอยู่ที่ความรู้สึกว่าตัวกูของกู แล้วมันมีการดิ้นรนทนทรมานเหมือนกับตกอยู่ในนรกทั้งเป็น นี่จะแก้ปัญหานี้กันอย่างไร จึงจะ หมดปัญหาที่แท้จริงได้ ถ้าเราจะมองดูกันอีกคู่หนึ่ง โดยคร่าวๆโดยทั่วๆไปแล้ว ชีวิตนี้ก็จะไม่มีอะไร มากไปกว่าความทุกข์ จนพูดว่าชีวิตคือความทุกข์ความทุกข์คือชีวิต เพราะว่าชีวิตในที่นี้เราหมายถึง มีชีวิตอยู่ด้วยอุปาทานว่าตัวกูของกูนั่นเอง ถ้าไม่มีความรู้สึกที่เป็นสัญชาตญาณให้เป็นตัวกูของกูแล้วมันก็ไม่มีความหมายอะไรสำหรับชีวิต ชนิดนี้ ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าชีวิต ที่เป็นความหมายเดียวความทุกข์นั้น ถ้ามองโดยเหตุ ชีวิตนี้ก็คือสิ่งที่ก่อกวนความ สงบทำลายความสงบ ก่อกวนความสุข ถ้ามองกันโดยผล มันก็คือตัวความทุกข์หรือความไม่มีสุขนั่นแหละ มันจึงกลายเป็นเรื่องที่น่าขัน ในข้อที่ว่า สิ่งที่เรียกว่าชีวิตนี้มากลายเป็นตัวความทุกข์ไปเสียเองแล้ว จะมีอะไรเหลืออยู่ สำหรับจะช่วยมันให้พ้นจากความทุกข์นั้น นั่นแหละท่านจะพิจารณาเห็นได้ว่า ผู้ที่มีปัญญา ถึงขนาดที่เป็นพระอริยเจ้า นั่น ท่านมองสิ่งที่เรียกว่า ชีวิตนั่นกันในลักษณะอย่างไร คือท่านมองมันได้ ลึกซึ้งมากกว่าพวกเราเพียงไร คือท่านมองถึงกับ สามารถแยกสิ่งที่เรียกว่าชีวิตออกไปเสียจากจิตใจก็ได้ ซึ่งพวกเราทำไม่ได้ เลยกลายเป็นสิ่งสิ่งเดียวกันอยู่เรื่อยทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งชีวิตทั้งกิเลสทั้งความทุกข์เป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออก อยู่เหนือความสามารถของคนอย่างเรา แต่สติปัญญาของพระอริยเจ้าท่านแยกมันออกได้ ร่างกายก็เป็นร่างกายจิตใจก็เป็นร่างกายเป็นจิตใจชีวิตก็เป็นชีวิต ความทุกข์ก็เป็นความทุกข์ เมื่อชีวิตเต็มด้วยความทุกข์ก็เป็นอันเดียวกันกับความทุกข์ เราสามารถ แยกจิตใจออกมาจากความทุกข์ได้ ก็เป็นเรื่องที่ประหลาดสิ้นดี สำหรับคนทั่วๆไป เข้าใจไม่ได้ ว่าเราจะแยกตัวเราออกมาจากความตายได้อย่างไร อย่างนี้เป็นต้น นี่แหละ คือประโยชน์ หรืออานิสงส์ ของการศึกษาเรื่องนี้โดยตรง จนกระทั่งเรา สามารถ แก้ปัญหาได้หมดสิ้น ทุกๆปัญหาที่เกี่ยวกับการเกิดมา หรือที่จะเรียกว่าชีวิตนี้ก็ตาม โดยเหตุ มองในแง่ที่มันเป็นเหตุมันเป็นสิ่งก่อกวนความสงบสุข มองดูในแง่ที่เป็นผลมันก็คือปรากฏการณ์แห่งความทุกข์ทั่วๆไปในโลก ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น เมื่อเรามองดูกันทุกแง่ทุกมุม หรือพยายามมองดูให้ครบทุกแง่ทุกมุม เราก็เข้าใจ สิ่งที่เรียกว่าชีวิตนี้ได้มากขึ้น ทีนี้เราก็มาประสบกันเข้ากับปัญหาว่า ขอบเขตของการมองนั้นเราควรจะจำกัดไว้เพียงเท่าไร ถ้าเรามองเรื่อยไปไม่มีขอบเขตเราก็เป็นคนบ้า เมื่อเป็นคนบ้าเสร็จแล้วจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างไร ฉะนั้นเราก็ควรจะมีขอบเขต ตามที่พระพุทธเจ้า ท่านทรงแนะนำ สำหรับท่านเอง ท่านบอกว่า สิ่งที่จะต้องเอามาพูดมาสอน แก่พวกเธอทั้งหลายนั้น มีเพียงกำมือเดียว ในเมื่อเทียบกันกับปริมาณของใบไม้หมดทั้งป่าทั้งดง นี่ก็แสดงว่ามันน้อยมาก คือใบไม้กับมือเดียวกับใบไม้ทั้งป่าทั้งดงมาเปรียบกัน